นี่ผม MrHotsia แนะนำ บักขี้เบ้าครับ
เนี่ยเจ้า
บักขี้เบ้าเนี่ยก็คือ อ๋อนี่ครับข้างในเป็นหนอนอย่างเงี้ยครับ
เจ้า เจ้าเป็นตัวหนอน
เป็นหนอนไม่ค่อยชัดนิดนึงฮะ เขาเป็นพวกขี้ควายหรือขี้ช้างขี้อะไร
ขี้ควาย
ขี้ควาย
เจ้า
มันจะม้วนดินแล้วก็ไข่ลงไปใช่ไหม
เจ้าเนี่ยแม่มันตรงนี้
อ๋อนี่แม่มันมีแม่ให้ดูด้วยครับแม่เขาบักขี้เบ้าคล้ายๆ
แมงตุจีเจ้า
คล้ายๆกวางเลยนะเขาเรียกว่าแมงคุจิเหรอครับ
เจ้า
อ๋อนี่ครับ
เอาเลี้ยงลูกมันไว้ ถ้าบ่เอาเลี้ยงลูกมันจะตาย
อ๋อ อ๋อเหรอลูกมันจะตายถ้าเกิดไม่มีตัวนี้อยู่
เจ้า เอาไว้เหมือนน่ะเจ้าเป็นอาทิตย์พุ่นน่ะเจ้า
ถ้าเกิดว่ามันเอานี้ออกไปคือมันก็ตายเลยเหรอ
ไม่ตาย
ไอเนี่ยหมายถึงไอ้พวกเนี้ย
ไม่ตายค่ะ
อ่า ครับก็ข้างในเป็นอย่างนี้ตัวอย่างนี้ครับแล้วเราจะดูไงว่าตัวแก่หรือไม่แก่ข้างในครับ
อันนี้มันไม่แก่มันอ่อน
อ๋อแล้วตัวนี้อ่อนไหม
อ่อนค่ะอันนี้มันไม่กั้นขี้มันมีขี้อยู่ขี้ดำ
อ๋อ เราดู
ๆไม่ดู มีดไปไหน
มีคนขายนะครับ รู้จักบักขี้เบ้าใครไม่รู้จักจะได้รู้จักไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะแกะให้ดู เอาสัก ไม่ต้องเยอะมากครับเอาไปชิมดูเฉย เอ้ยนี่ครับ บักขี้เบ้าครับ